สวัสดีค่ะ สวัสดีหลายๆคนที่กำลังเจอปัญหาปวดเข่าปวดข้อ เข่าบวมหลังบวมปวดหลังค่ะ มีปัญหาไขมันความดันเบาหวาน สูตรนี้ค่ะมนแนะนำเลย เพียงแค่หาสมุนไพรใกล้ๆตัว มาต้มและทานเป็นประจำก่อนอาหาร 15 นาทีมนบอกเลยว่าค่ะโรคที่เป็นจะหายได้ใน 3 วัน
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และสำหรับสูตรแรกวันนี้นะคะ ที่มนบอกว่าสามารถช่วยรักษาอาการข้อเข่าเสื่อม กระดูกพรุนปวดหลังปวดเอวปวดข้อเข่าได้ค่ะ กับอัญชันตะไคร้นะคะ ใบเตยค่ะ วิธีการทำขั้นตอนแรกเราก็เตรียมวัตถุดิบอย่างที่มนบอกค่ะ และเมื่อเราได้ดอกอัญชันมาแล้วนะคะ มนแนะนำให้นำเกสรของดอกอัญชันออกให้หมดนะคะ ใช้เฉพาะบริเวณกลีบ แบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ใช้เฉพาะบริเวณกลีบซึ่งมนก็ทำและเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำวัตถุดิบใส่หม้อค่ะ ใบเตยเราจะใช้ประมาณ 2-4 ใบเนาะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใช้เป็นตะไคร้หอมหรือตะไคร้บ้านๆเราก็ได้นะคะ 2-4 หัวค่ะ เราใช้ความประมาณนะคะ ดอกอัญชันค่ะ ประมาณ 20-30 ดอก มันเด็ดได้กลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาด ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย เราก็ใส่น้ำโดยประมาณนะคะ น้ำเปล่าๆน้ำสะอาดประมาณลิตรครึ่งกับสูตรนี้ค่ะ หรือใครจะใส่น้ำน้อยกว่านี้ ลดส่วนผสมลงน้อยกว่านี้ขึ้นกับความสะดวกที่บ้านได้เลยค่ะ
และเมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยเราก็นำมาตั้งไฟกลางอ่อนค่ะ เน้นว่าไฟอ่อนไม่ควรเปิดไฟแรงนะคะ ต้มไปประมาณ 5 นาทีค่ะ จะเห็นว่าสีของสมุนไพรเริ่มเปลี่ยนสี ดอกอัญชันของเราสีเริ่มจืดลงค่ะ ตะไคร้หอมเริ่มส่งกลิ่นหอมใบเตยที่ปนอยู่ในน้ำส่งผลให้น้ำมีความหอมมากค่ะ สีเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะคะ เราจะต้มต่ออีกประมาณ 2 นาทีค่ะ
และหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วค่ะ มนก็นำไปกรองเรียบร้อยเหลือเฉพาะส่วนน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนวิธีการกินแบบที่กินเป็นยากิน และถ้าใครที่ชอบรสหวานนะคะ สามารถที่จะเติมน้ำผึ้งไปได้เลยค่ะ เพื่อนี่อย่าลืมนะคะว่าสูตรนี้เราจะช่วยลดความดันแล้วก็เบาหวาน ฉะนั้นความหวานที่ได้เราควรจะได้จากธรรมชาติแท้ๆเลย ใส่น้ำผึ้งไปประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะนี่หรือ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบหวาน เราควรจะใส่ความหวานให้มันพอดีพอดีนะคะ อย่าหวานจัดเกินไป เราก็จะได้ 1 สูตรนี่นะคะ 1 แก้วสำหรับรักษาเบาหวานความดันไขมันหัวใจ ช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ใครที่มีปัญหาอักเสบตามข้อ ข้อเข่าบวมหลังบวมนะคะ มีปัญหากระดูกสามารถทานสูตรนี้ได้เลยค่ะเพราะจะทำให้เลือดไหลเวียนดีเนาะพอทานเข้าไปแล้วค่ะ มันก็จะช่วยอาการปวดบวมหายไป และอีกสูตรหนึ่งค่ะ ถ้าใครที่ชอบความเปรี้ยว อยากจะได้นี่ ความเปรี้ยวเราก็บีบมะนาวลงไปค่ะมะนาวใส่พอประมาณเหมือนกันค่ะนี่น้ำอัญชันก็จะเปลี่ยนจากสีนี่นะคะ นอกจากจะได้ความเปรี้ยวแล้วก็ยังเพิ่มสีสันขึ้นมาอีกนะคะจะสังเกตได้เลยนี่มีความสวยแปลกแตกต่างไปอีกแบบนึงค่ะ สังเกตได้เลยเนาะว่าสีแตกต่างกันค่ะแต่ถ้าใครที่ชอบหวานอมเปรี้ยวเราก็สามารถที่จะใส่น้ำผึ้งลงไปได้นะคะในปริมาณที่พอเหมาะอย่างที่มนบอกค่ะสูตรนี้ดีจริงค่ะทานทุกวัน วันละ1แก้วแบบนี้นะคะก่อนอาหารประมาณ 10-15 นาทีช่วยย่อยค่ะช่วยทำให้คนที่มีอาการปวดบวมไขข้ออักเสบดีขึ้นช่วยรักษาเบาหวานความดันไขมันให้นี่ค่ะให้ดีขึ้น ช่วยได้จริงๆสำหรับสูตรนี้
และเมื่อแนะนำขั้นตอนวิธีการทำจบครบทุกขั้นตอนแล้วค่ะก็มาถึงขั้นตอนวิธีการทานให้ดูการชิมการบอกถึงรสชาติและสรรพคุณในอีกรอบหนึ่งที่เราจะควรจะรู้กันนะคะ เริ่มจากนี่สูตรที่ใส่น้ำผึ้งนะคะในนี้ก็จะใส่น้ำผึ้งดอกอัญชันตะไคร้และใบเตยหอมมากค่ะ ทานก่อนทานอาหารเช้านะคะประมาณ 10-15 นาทีช่วยย่อยช่วยทำให้ลดปวดเข่าปวดข้อเข่าบวมดีขึ้นมันบอกเลยสูตรนี้ค่ะ ช่วยลดเบาหวานความดันไขมันค่ะมันเป็นส่วนช่วยมากเลยนะคะสมุนไพรที่ใส่ไปในแก้วนี้ค่ะไม่มีความหวานจัดเนาะ ลองไปทำกินทำทานกันดูค่ะหวานปลาแรมปลาแรมใส่1-2ช้อนชาพอนะคะ 1-2 ช้อนชาพอนะคะสำหรับน้ำผึ้งค่ะช่วยทำให้รสชาติดีมากในปริมาณเท่านี้ อร่อยจริงค่ะ แล้วลองอีกแก้วหนึ่งเนาะอีกสูตรหนึ่งที่สำหรับหลายๆคนและนี่ก็เป็นอีกแก้วอีกสูตรที่เราใส่ส่วนผสมของมะนาวลงไปมะนาวที่ใส่ลงไปหมอแนะนำให้ใส่ตอนน้ำอุ่นๆนะคะอย่าใส่ตอนที่น้ำร้อนเพราะสรรพคุณที่ดีของมะนาวจะหายไปในความร้อนของน้ำเนาะฉะนั้นก็ใส่ตอนอุ่นๆค่ะเพื่อเวลาที่เราทานอย่างที่มนบอกคือทานที่เป็นยาอันนี้มนใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่มะนาวไปด้วยค่ะสีก็จะสวยๆแบบนี้ ลองทำกินทำทานกันดูค่ะ อันนี้จะออกเปรี้ยวสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเหมือนสูตรดีท็อกร่างกายได้ด้วยนะคะกินไปแล้วสามารถที่จะขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วยมันบอกเลยว่าอนุมูลอิสระ ในสมุนไพรค่ะที่เราต้มในแก้วนี้ในหม้อนี้ค่ะจะช่วยรักษาเราในหลายๆโรคทานเป็นประจำทานต่อเนื่องสมุนไพรไทยดีจริงๆค่ะ
มันเป็นคนทานเปรี้ยวก็ได้ทานหวานก็ได้เนาะถ้าแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เรากระชุ่มกระชวยเหงื่อแตกเลยทีเดียว <laughs> เพราะมันอุ่นอยู่ค่ะแต่มันบอกเลยว่ารสชาติดีลองทำกินทำทานกันดูนะคะแนะนำเลยสูตรนี้ค่ะไขมันเบาหวานความดันลดได้ด้วยตะไคร้ใบเตยดอกอัญชันน้ำผึ้งมะนาวค่ะลองดูค่ะ ถ้าชอบว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ